โอมชานติ วันนี้วันที่ห้าเดือนกรกฎาคมปีสองพันยี่สิบสี่เราจะมาฟังสาระของเมรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวานโดยการมีการจดจำเท่านั้นที่แบตเตอรี่ของลูกนั้นจะถูกชาร์จขึ้นมา ดวงญาณของลูกนั้นจะได้รับพลังและกลับมาสาโทปทาน เพราะฉะนั้นให้ใส่ใจพิเศษอยู่กับการแสวงบุญแห่งการจดจำคำถามของเมรีในวันนี้อะไรคือสัญลักษณ์ของลูกๆผู้ที่มีความรักต่อพ่อผู้เดียว คำตอบข้อที่หนึ่งถ้าลูกมีความรักต่อพ่อผู้เดียว สายตาของพ่อนั้นก็จะพาลูกขึ้นไปอยู่เหนือนั้นเพียงแค่ด้วยการสบตา จุดที่สองลูกนั้น จะมาเป็นผู้ทำลายการติดยึดได้อย่างสมบูรณ์ ข้อที่สามผู้ที่ชื่นชมอยู่กับความรักของพ่ออันไม่มีขีดจำกัดไม่สามารถติดกับอยู่ในความรักของใครอื่นใดได้ ข้อที่สี่สติปัญญาของเขาจะแตกขาดออกไปจากมนุษย์ที่ผิดผิดในแผ่นดินแห่งความผิดนี้ พ่อนั้นได้ให้ความรักเช่นนั้นกับลูกเดี๋ยวนี้ที่มันจะมาไม่เสื่อมสลายลูกต่อมาก็จะมีชีวิตอยู่ด้วยความรักอย่างมากมายกับกันและกันในยุคทองสาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรกให้ติดต่อโยคะสติปัญญาของลูกอยู่กับพ่อผู้ทรงอำนาจและชาร์จแบตเตอรี่ของลูกทำดวงญาณของลูกให้สาโทปทานอย่าได้สับสนเกี่ยวกับการแสวงบุญแห่งการจดจำจุดที่สองศึกษาการศึกษานี้และมีความเมตตาต่อตัวลูกเองจงมาเป็นมหาสมุทรแห่งความรักเหมือนกับพ่อดังเช่นที่ความรักของพ่อไม่เสื่อมสลายเช่นกันให้มีความรักอันไม่เสื่อมสลายที่แท้จริงกับทุกๆคนจงมาเป็นผู้พิชิตการติดยึด พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ขอให้ลูกนั้นใช้พลังการตระหนักรู้ของลูกที่จะมีประสบการณ์ที่อ่อนหวานและมาเป็นดวงญาณที่เต็มไปด้วยพลังตลอดเวลา พลังของการตระหนักรู้จะทำให้ลูกๆนั้นมีประสบการณ์ที่อ่อนหวานมากๆบางครั้งให้มีประสบการณ์กับตัวลูกเองเป็นอัญมณีอยู่ในดวงตาของพ่อนั่นก็คือให้มีประสบการณ์กับตัวลูกเองเป็นจุดที่สูงส่งหลอมอยู่ในดวงตาของพ่อบางครั้งจงมาเป็นอัญมณีที่เปล่งประกายอยู่ที่ตรงกลางหน้าผากบางครั้งให้มีประสบการณ์กับตัวลูกเองเป็นมือขวาที่ร่วมมือของพ่อบรามาเป็นแขนของบรามา บางครั้งให้มีประสบการณ์กับตัวลูกเองเป็นรูปแบบเทวดานางฟ้าอแวก ให้เพิ่มพลังการตระหนักรู้ของลูก แล้วลูกนั้นก็จะกลับมาเต็มไปด้วยพลัง ต่อมาเมื่อลูกเห็นแม้แต่รอยด่างเล็กๆ ลูกก็จะเปลี่ยนมันได้ คติพจน์ในวันนี้ จงเอาพรจากหัวใจของทุกๆคนอย่างต่อเนื่อง แล้วความพยายามของลูกนั้นก็จะกลับมาง่ายได้ อัจฉะ โอมชานติ